ลงทุนในตลาด crypto เนี่ยเสียภาษี 15% และถ้าเกิดลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะต้องเสียภาษียังไง และเสียเท่าไหร่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเฟื่องจากช่อง Investorsoul อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการเสียภาษีของการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกากัน หลายคนที่ดูในช่องผมเนี่ยก็คือสนใจที่จะลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศหรือตลาดหุ้นอเมริกาใช่ไหมครับ แต่ว่าก็คงไม่มีความรู้ว่าเฮ้ยแล้วจะต้องเสียภาษียังไงอะจากข่าวของ Bitkub นะครับที่ต้องเสียภาษี 15% จาก Capital Gain เนี่ยก็ทำให้คิดขึ้นได้ว่าเอ้ยก็น่าจะต้องอธิบายถึงการเสียภาษีในตลาดหุ้นอเมริกากันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ว่า Capital Gain คืออะไรก่อนดีกว่า Capital Gain เนี่ยก็คือการที่พอร์ตของเรานะครับมีกำไรเพิ่มขึ้นจากการที่เราซื้อขายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้นปีเนี่ยเราอาจจะซื้อเหรียญที่ราคา 50 บาท แต่ว่าพอตอนท้ายปีเนี่ยมันขึ้นไปถึง 100 บาท ก็คือเราได้กำไร 100%ใช่ไหมไอ้ตรงกำไรนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาไปเสียภาษี 15% นะครับในตลาดหุ้นในตลาด crypto ในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนอเมริกันที่ไปลงในตลาดหุ้นนะครับ มันก็จะต้องเสียภาษีแบบ Capital Gain เหมือนกัน อาจจะต้องเสีย 0% 15% 20% ขึ้นอยู่กับว่า Income ของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นนักลงทุนแบบ VI หรือว่าถือยาวเนี่ยจนถึงมีการปันผลนะครับ การปันผลเนี่ยจะต้องเสียภาษี 30% นะที่จ่ายนะครับ ก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไทยที่เปิดพอร์ตในไทย และไปลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอีก condition หนึ่งเลย คือเหมือนกับว่าเราจะเป็นนักลงทุนต่างชาติที่เอาเงินไปลงทุนที่นู่น การเสียภาษีก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ เราจะไม่ต้องเสียค่า Capital Gain เลย ก็คือเราจะได้กำไร 50% 100% 200% เนี่ย ยังไงเราก็ไม่เสียภาษีจาก Capital Gain นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการปันผลเนี่ย ปกติเขาจะต้องเสีย 30% ใช่ไหม แต่ว่าเราสามารถติดต่อโบรกเกอร์ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็น SCBS ก็คือสามารถคุยกับโบรกเกอร์ได้ว่า เฮ้ย ผมจะทำ global tax อะคือมันจะมีบริการที่เรียกว่า global tax นะครับ คือเราสามารถจ่ายค่าบริการ 2,000 บาทเนี่ย และเราจะสามารถลดภาษีของการปันผลเนี่ยจาก 30% เหลือเพียงแค่ 15% ได้นะครับ ก็คือการเป็นนักลงทุนต่างชาติที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย มันดีกว่าเป็นคนอเมริกันไปลงทุนในตลาดเองนะครับ ผมก็เลยมักจะแนะนำว่าให้เปิดพอร์ตจากโบรกในไทยนะครับ ถึงแม้ว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าก็จริงอะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราจะได้ไม่ต้องเสียภาษีจาก Capital Gain นะครับ แล้วก็ได้ลดภาษีของการปันผลอีกด้วย ยังไงก็คุ้มกว่าแน่นอน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดอเมริกา หรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ผมมีคอร์สเพิ่มศักยภาพการลงทุนนะครับ โดยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ส private นะครับ ก็คือจะรับอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และก็จะมีการ follow up ตลอด 1 เดือน เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook Investorsoul นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ใน YouTube และก็ Facebook นะครับ มีทุกช่องทางก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ และก็ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นต่างประเทศหรือว่า crypto นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ